คุณกำลังฟัง Health Alert Podcast Podcast ที่แจ้งเตือนทุกเรื่องสุขภาพ สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส กลุ่มคนตัวดีผลิตรายการ
สวัสดีครับคุณกำลังฟัง Health Alert Podcast กับผมธีรยุทธเพชรกุลสำหรับคนโสดลองเช็ค status บน Facebook ของคุณกันหน่อยสิครับมีใครที่ชอบโพสต์ประมาณว่าโสดโปรดจีบโสดสนิทกำลังคิดอยากมีใครหรือโสดมาหลายปีอยากเจอความรักดีๆบ้างจังแสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับการอยู่คนเดียวสักเท่าไหร่และผมก็คิดว่าใครๆก็น่าจะไม่ชอบที่ต้องใช้ชีวิตตามลำพังแต่ความไม่ชอบนั้นจะถึงขั้นเป็นโรคกลัวไม่มีแฟนเลยหรือไม่เดี๋ยวเราไปคุยกันกับคุณกรณ์ ผกาพัฒนกำพล ผู้ก่อตั้งและนักจิตวิทยาบริษัท Feverish Mind จำกัดครับ
Health Alert Podcast
สวัสดีครับคุณฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุยกันเรื่องของโรคกลัวไม่มีแฟนไม่แน่ใจว่ามีใครกลัวหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องขอคำนิยามกันก่อนละครับว่าโรคกลัวไม่มีแฟนคืออะไรครับคุณฟ้าครับ
ค่ะโรคกลัวไม่มีแฟนนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า anatiphobia นะคะ ซึ่งเป็นโรคกลัวการเป็นโสด หรือเราเนี่ยอาจจะแต่งงานผิดคนก็ได้นะคะ ซึ่งคำว่า phobia เนี่ยมันหมายถึงแบบความกลัวเนาะที่อาจจะเป็นความกลัวมากๆอยู่ภายในใจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมออกมา อย่างอันนี้เนี่ยก็คือกลัวการเป็นโสด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆตลอดเวลา คือจะต้องมีความสัมพันธ์ตลอดเวลานะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะแต่งงานผิดคน เพราะว่าเราไม่กล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์นั้นๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีก็ตาม
ครับผมแล้วมันเกิดจากอะไรครับคุณฟ้าเพราะว่าบางคนไม่มีความรู้สึกแบบนี้แต่บางคนมีความรู้สึกกลัวแบบนี้ครับมันเกิดจากอะไรครับสาเหตุนะครับ
ค่ะสำหรับสาเหตุนะคะของการเกิดโรคนี้เนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ
ครับ
อันแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเติบโตมาหรือว่าอยู่ในประสบการณ์ที่คนรอบข้างอะค่ะอยู่ในความสัมพันธ์ตลอดเวลา คือแทบจะไม่เห็นเลยว่ามีใครโสดพอเลิกกับคนนี้ไปก็จะคบกับคนต่อไปนะคะ ไม่มีช่วงเวลาที่ให้ได้โสดเลย เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์ตลอดเวลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อความเชื่อแล้วก็ความคิดของคนคนนั้นด้วย ถ้าเกิดว่าความเชื่อนี้ค่ะมันแน่นมากเนี่ยก็จะทำให้เขากลัวการเป็นโสดได้ หรือว่าจะต้องไขว่คว้าหาความสัมพันธ์เข้ามาอยู่ในชีวิตของตัวเราเองตลอดเวลามันคือความรู้สึกกลัวการอยู่คนเดียวค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังเกิดความวิตกกังวลด้วยว่าถ้าเราเป็นโสดแล้วเนี่ยค่ะ คนอื่นหรือคนรอบข้างเนี่ยจะคิดกับเรายังไง ซึ่งบางทีอาจจะเกิดความวิตกกังวลที่เกินเหตุ คนอื่นจะมองว่าตัวเราเนี่ยไม่ดีไหม คนอื่นไม่ยอมรับในตัวเราไหมอันนี้ค่ะก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะที่สำคัญมากๆเลยค่ะก็คือเรื่องของสังคมแล้วก็วัฒนธรรมจะเห็นได้ว่าพอเราเติบโตมาสักช่วงวัยนึงค่ะเราก็จะเริ่มเจอคำถามและว่าไม่มีแฟนหรอ
อืม
เมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งถ้าเราฟังสิ่งนั้นมากๆค่ะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเกิดการบีบคั้นตัวเองเกิดการรู้สึกว่ากดดันตัวเองว่าฉันจะต้องมีแฟนแล้วแล้วเราก็จะพยายามไขว่คว้าหาความสัมพันธ์นั้นนะคะความสัมพันธ์เข้ามาในตัวเราทั้งๆที่เราอาจจะยังรู้สึกไม่พร้อมเลยด้วยซ้ำหรือเราอาจจะรีบแต่งงานกับคนที่เราเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเขาด้วยซ้ำแต่กลัวสังคมหรือว่ากลัวคนอื่นเนี่ยคิดกับเราไม่ดีเราก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งนั้นเกิดขึ้น
นี่คือเรื่องของสาเหตุนะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนที่กลัวไม่มีแฟนด้วยนะเกิดจากอะไรยังไงนะครับซึ่งมีข้อมูลไหมไม่แน่ใจคุณฟ้าว่าจะเกิดกับผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากันแบบนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงอะค่ะผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าจะต้องมีผู้ชายดูแลซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมวัฒนธรรมด้วยเนาะความชุกของแต่ละพื้นที่อะค่ะก็จะมีไม่เหมือนกันถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสภาพสังคมวัฒนธรรมที่มีความเชื่อว่าจะต้องมีแฟนจะต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นมากหน่อยนะคะซึ่งเราจะไปพบอีกทีนึงอะค่ะก็หลังจากแต่งงานแล้ว
ครับ
ไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่หรือสังคมอีกแบบนึงที่มีความอิสระทางความคิดไม่ได้อยู่ในกรอบของสังคมในลักษณะที่ต้องแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดได้น้อยกว่า
ครับซึ่งอย่างที่คุณฟ้าบอกมาก่อนหน้านี้ว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนน่าจะเจอด้วยซ้ำไปเวลาไปรวมญาติไปเจอญาติก็จะมีคนถามอ้าวอายุขนาดนี้ยังไม่มีแฟนอีกเหรอทำไมยังไม่มีใครนู่นนี่นั่นบางคนก็สามารถจัดการอารมณ์ได้บางคนก็ชิลๆไม่ได้คิดอะไรแต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่อาจจะกลับมารู้สึกว่าเฮ้ยดิ่งเหมือนกันรู้สึกนอยมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงคำว่าโรคกลัวไม่มีแฟนเนี่ยโอ้ถ้าเป็นถึงคำว่าโรคแล้วเนี่ยมันต้องมีอาการหรือว่ามันต้องแค่ไหนยังไงมันถึงจะเข้าข่ายของการเป็นโรคนี้ครับคุณฟ้า
ก็โดยหลักแล้วนะคะถ้าเราจะรู้ได้ยังไงเนาะว่าเรากำลังเป็นโรคใดโรคหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะต้องไปพบแพทย์นะคะเพื่อให้แพทย์เนี่ยได้วินิจฉัยในส่วนนี้เราอาจจะลองสังเกตอาการทางกายของเราก่อนก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเราได้ยินคนอื่นเขาทักเรามาในลักษณะแบบนี้แล้ว
ครับ ครับ
หรือเรามีความคิดกับตัวเองแบบนี้แล้วอะค่ะร่างกายของเราเนี่ยบ่งบอกอาการอะไรบ้างอย่างเช่นเราอาจจะหายใจเร็วไหมเหงื่อเราออกไหมเรารู้สึกปวดหัวคลื่นไส้หายใจไม่ออกไม่มีสมาธิหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่มันอาจจะเป็นคำถามปกติเลยที่คนอื่นเขาถามกันมาแต่เราเกิดมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้เราแบบเริ่มติ๊งไว้ในใจแล้วว่า มันใช่หรือเปล่านะคะส่วนอาการทางใจนะคะก็มีเหมือนกันค่ะเมื่อคนอื่นทักเรามาแบบนั้นแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกอับอายไหมอับอายกับการที่มีคนบอกว่าเราเป็นโสดเรารู้สึกว่าเรากำลังจะตายหรือเปล่าเรารู้สึกกลัวไหมหรือเรารู้สึกผิดกับตัวเองมากเลยที่ฉันแบบไม่มีใครสักคนนึงนะคะเรารู้สึกโทษตัวเองหรือเปล่าเราเก็บตัวเรารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกสิ้นหวังไหมหรือเราอาจจะรู้สึกว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมันแปรปรวนไม่สามารถควบคุมได้หรือเปล่านะคะซึ่งถ้ามีอาการเหล่านี้ค่ะก็อาจจะปิ๊งไว้ในใจเหมือนกันว่าเฮ้ยอาจจะเกิดความไม่สมดุลของร่างกายและอาจจะเกิดความผิดปกติบางอย่างแล้วถ้าเราเกิดความรู้สึกเหล่านี้หรืออาการเหล่านี้ค่ะก็ไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์เนี่ยลองดูอาการของเราช่วยด้วยนี่ก็น่าจะดีกว่าค่ะ
ครับผมพูดถึงในส่วนของโรคนี้เนี่ยโรคกลัวไม่มีแฟนเนี่ยนะครับมันมีผลกระทบต่อชีวิตของคนที่เป็นโรคนี้ยังไงมันมีความน่ากลัวยังไงครับคุณฟ้าครับ
ก็สำหรับคนที่มีอาการเหล่านี้นะคะที่ได้บอกไปข้างต้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะอย่างเช่นการที่เราเนี่ยเดินออกไปข้างนอกเนาะเดินไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานเนี่ยแล้วเจอคนจับมือกันคนรักกันหรือเราเห็นคนเขาแสดงออกถึงความรักต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้าเห็นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกไม่ดีในใจแล้วอาจจะกลับมาโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะหรืออาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยค่ะจะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่สมดุลนะคะแล้วในที่สุดค่ะเราอาจจะพยายามไปหาความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามามันเหมือนกับมุ่งหาความสัมพันธ์ที่ใครก็ได้มาอยู่ข้างๆฉันทีแบบนี้ค่ะแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เกิดการไตร่ตรองหรือการคิดวิเคราะห์เลือกให้ดีว่าคนที่เราไปเลือกเขามาอยู่ข้างๆเราอะค่ะเขามีอุปนิสัยใจคออะไรยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษก็ได้เราก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกที่เราอยู่กับเขาแต่มันดีกว่าการที่เราไม่มีเขาเราก็อยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะต่อไปเรื่อยๆถ้าเราไม่รีบออกมาค่ะมันก็จะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราแล้วอาจจะเชื่อมไปถึงการเป็นโรคอื่นๆต่อไปทางสุขภาพจิตได้ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณฟ้าให้คำแนะนำหน่อยครับใครที่อาจจะเริ่มว่าเฮ้ยเราน่าจะใกล้จะเป็นโรคนี้แล้วนะคือคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยคุณฟ้าก็ย้ำอยู่ว่าแน่นอนว่าควรจะต้องไปพบคุณหมอนะไปพบจิตแพทย์แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันนี่น่าจะเริ่มเข้าข่ายหรือเปล่าแบบนี้จะต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองยังไงดีล่ะครับ
ก็อย่างแรกนะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะเริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยใช่โรคนี้หรือเปล่าอาจจะลองเริ่มต้นจากการถามตัวเองก่อนก็ได้ค่ะว่าเพราะอะไรเราถึงโสดแล้วเราสามารถตอบตัวเองได้อย่างเช่นที่ฉันโสดเนี่ยเพราะว่าฉันชอบทำอะไรเองคนเดียวไม่ต้องรอใคร ฉันมีความสุขกับการอยู่คนเดียวฉันสามารถหาความสุขด้วยตัวของฉันเองได้หรือที่ฉันเป็นโสดเนี่ยเพราะว่าฉันกำลังหาใครสักคนหนึ่งที่อาจจะพอดีกับฉันแต่ที่ผ่านมายังไม่พอดีเลยฉันก็เลยยังเป็นโสดอยู่ทุกวันนี้ถ้าเราสามารถตอบตัวเองได้ว่าเพราะอะไรเราถึงโสดเนี่ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกอาการทางกายหรือว่าทางใจมากจนเกินไปเนี่ยค่ะในสิ่งเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าข่ายของการเป็นโฟเบียขนาดนั้นในส่วนของคนที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วค่ะเราอาจจะลองถามตัวเองว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันส่งผลดีกับเรายังไงบ้างถ้าเกิดว่ามันส่งผลดีกับตัวเราทำให้เรามีความสุขในหลายๆข้อเลยอะค่ะอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่เข้าข่ายแต่ถ้าเรานั่งนึกกับตัวเองแล้วค่ะรู้สึกว่าไม่เลยที่ผ่านมาฉันรู้สึกว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากจะได้ก็ได้แต่ฉันไม่กล้าออกจากความสัมพันธ์นี้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามีจุดตรงนี้เนี่ยอาจจะลองพบจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาดูก็ได้ค่ะก็จะช่วยได้เหมือนกัน
ครับผมเอาละวันนี้ได้คุยนะเรื่องของโรคนี้ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนวันนี้ก็ได้รู้จักแล้วก็จะได้กลับมาสำรวจตัวเองกันด้วยสำหรับใครที่ตอนนี้อาจจะกำลังโสดอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณฟ้ามากๆครับที่มาร่วมพูดคุยกันครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะพี่บอล
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Health Alert Podcast